บนโซเชียลแชร์ข้อความแนะนำการลบเลือนจุดด่างดำเพื่อผิวหน้าขาวใสของคุณ เช่นใช้ครีมลดรอยดำ ใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเรตินอยด์ทาเจลว่านหางจระเข้ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์ผิวหนังครับ วิธีการลบเลือนจุดด่างดำเพื่อผิวหน้าขาวใสของคุณที่เขาแชร์นี้จริงไหมครับ
บทความนี้ที่กล่าวมาแล้วมีทั้งจริงและไม่จริง
ที่เขาบอกให้ใช้ครีมลดรอยดำโดยพยายามเลือกครีมที่มีส่วนผสมของวิตามิน E วิตามิน C อาร์บูติน กลูตาไทโอน โคจิก และทรานซามิกนี่เป็นยังไงครับ
ที่เขากล่าวมาแล้วเนี่ยมันมีทั้งสารเคมีที่สามารถจะยับยั้งการสร้างเม็ดสีได้ เช่นทรานสมีน เช่นตัว kojic acid arbutin พวกนี้สามารถจะห้ามการสร้างเม็ดสีได้ แต่พวกวิตามิน E หรือวิตามิน C เนี่ยสามารถจะลดความเข้มของสีได้เท่านั้นเอง แต่ไม่ได้ทำให้รอยดำหายไปได้ แต่ว่าถือว่าบางทีมันเป็นยา เช่น arbutin หรือเป็นยา kojic acid ถือว่าเป็นยามันการใช้ต้องระวังว่ามันต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ สารพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้สีผิวจางลงได้ แต่ก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพมากมายอะไร
ใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเรตินอยด์
คือในกลุ่มทั้งหมดที่พูดมาแล้วเราเรียกเป็นกลุ่มยาที่เป็นอนุมูลที่ได้มาจากวิตามิน A ทั้งหมด ซึ่งวิตามิน A เนี่ยมีแต่พวกเรตินอยด์และมีตัวที่เป็นกรดที่ว่า retinoic acid พวกนี้เนี่ยปกติเป็นยาที่เราใช้รักษาสิว มันไปช่วยลดการอักเสบของสิว ไปช่วยทำให้การอุดตันหายไปขณะเดียวกันก็มีผลต่อเม็ดสี โดยทำให้เม็ดสีถูกกำจัดผ่านผิวหนังชั้นขี้ไคลออกไปได้เร็วขึ้น ตัวที่ดิฟเฟอรินนั้นไม่ใช่ตัววิตามิน A ที่แท้จริงมันเป็นตัวเหมือนที่เราใช้ในการรักษาสิวเหมือนกัน ซึ่งพวกนี้ปกติแล้วเนี่ยการระคายเคืองของดิฟเฟอรินก็จะน้อยกว่าตัววิตามิน A acid ตัวกรดวิตามิน A จริงๆ แต่ทั้งตัววิตามิน A acid และดิฟเฟอรินถือเป็นยา เราไม่ได้เอามาใช้ทารักษาทั่วๆไปเพราะมีผลข้างเคียงได้ ถูกต้องว่าเราต้องทาเฉพาะกลางคืนเท่านั้นเพราะถ้ากลางวันถูกแสงแดดตัวมันก็ถูกทำลายและสองทำให้เกิดการระคายเคืองเกิดการแพ้ได้มากขึ้น อีกอันหนึ่งคือตัวเรตินอยด์เนี่ยเป็นตัวที่ปกติแล้วมันต้องแตกตัวกลายเป็นกรดวิตามิน A ถึงจะได้ผล ที่เขาใส่ในเครื่องสำอางในปริมาณมันน้อยมากเพราะมันจะไม่ได้มีผลต่อโครงสร้างของผิวหนัง เช่นไปช่วยลดการสร้างเม็ดสีหรืออะไรเลย ตัวที่ได้ผลจริงๆสรุปก็คือพวกกรดวิตามิน A คือ retinoic acid แล้วก็ตัวดิฟเฟอรินซึ่งเป็นตัวอนาล็อกของตัววิตามิน A สองตัวนี้เท่านั้นที่ได้ผลบ้างไม่ใช่ได้ผล 100% แต่ว่าทั้งหมดนี้เป็นยาที่ต้องให้แพทย์เป็นผู้สั่งและดูแล พวกนี้ไปทำอะไรไปช่วยเร่งกันทำให้เม็ดสีมันถูกกำจัดจากผิวหนังได้เร็วขึ้นปกติเราไม่ได้ใช้เดี่ยวๆเรามักจะใช้ร่วมกับยากำจัดฝ้าตัวอื่นๆ
ทาเจลว่านหางจระเข้
ตัวเจลว่านหางจระเข้ตัวมันเองมีคุณสมบัติที่ช่วยลดการอักเสบนั้นถูกต้องอยู่แล้วแต่ว่าความสามารถในการที่จะห้ามการสร้างเม็ดสีของมันน้อยมากเกิดจะเรียกว่าไม่ได้เป็นตัวหลักเลยในการรักษา
ลอกหน้าด้วยกรดผลไม้
คือกรดผลไม้พวกนี้มาอยู่ในผลไม้หลายอย่าง เช่นพวกสับปะรดแล้วเขาก็พบตั้งแต่ดั้งเดิมมาว่าคนพื้นเมืองใช้พวกนี้มาทาหน้าแล้วก็ดูผิวดูดีขึ้น พวกนี้ฤทธิ์ของมันก็คือไปทำให้ผิวหนังชั้นขี้ไคลในลอกหลุดออกไปทำให้ผิวหนังมันไม่หยาบขึ้นอยู่ความเข้มข้นของสารตัวนั้นว่าเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน เวลาที่หมอไปทำให้เนี่ยเขาต้องทาที่หน้า แล้วก็ถ้าเข้มข้นมากความสามารถในการ ลอกผิวก็จะลงไปลึกมากขึ้นถ้าความเข้มข้นต่ำๆก็เป็นเฉพาะชั้นขี้ไคลถ้าชั้นความข้นมากขึ้นก็ลงไปถึงชั้นหนังแท้ได้มันไปช่วยทำให้สีผิวจางขึ้นได้ไหมกระจ่างขึ้นได้ไหมได้บ้างเพราะว่ามันไปลอกชั้นขี้ไคลออกทำให้ตัวเม็ดสีที่ถูกกำจัดผ่านผิวหนังเนี่ยถูกลอกไปด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเราใช้มากเกินไปเนี่ยจะทำให้เกิดผิวหนังมันบางไวต่อแสงแดดได้เกิดความระคายเคืองได้ง่ายต้องระวัง
รักษาด้วยเครื่อง IPL สามารถทำได้ที่คลินิกเสริมความงาม
เวลาเราเป็นสีมีเม็ดสีเกิดขึ้นในร่างกายเราเนี่ยเราสามารถจะใช้เลเซอร์ไปทำลายพวกเม็ดสีได้แต่ปกติแล้วพวกนี้ต้องระวังเหมือนกันในคนที่ผิวคล้ำเป็นคนเอเชียเพราะว่าบางคนอาจจะมีผลตรงข้ามทำให้เกิดการดำมากขึ้นได้
รักษาด้วยเลเซอร์
ได้ค่าเลเซอร์อะไรก็ตามมีตั้งหลายชนิดที่ยิงไปที่เป้ามันคือตัวเซลล์ที่สร้างเม็ดสี
กินวิตามินซีและวิตามินอี
มีการพยายามที่ใช้วิตามินซีทาบนผิวหน้าและผลักลงไปร่วมกับวิตามินอีซึ่งเป็นตัวที่ช่วยทำให้วิตามินซีมันคงสภาพหรืออยู่ได้นานขึ้นพวกนี้ก็ได้แต่สีผิวจางลงเล็กน้อยแต่ไม่ได้ใช้เป็นตัวหลักในการทำให้ผิวมันขาวขึ้นการกินยิ่งไม่ได้ใหญ่ครับเพราะมันกว่าจะมาถึงผิวหนัง
ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ
การทานน้ำเยอะๆคงไม่ไปช่วยลบรอยแผลเป็นได้อันนั้นคงไม่จริง
ดังนั้นสรุปแล้วข้อความแนะนำวิธีการลบเลือนจุดด่างดำเพื่อผิวหน้าขาวใสของคุณที่เขาแชร์นี้เป็นยังไงครับ
มีทั้งจริงและไม่จริงแชร์ต่อได้แต่ต้องแยกให้ชัดเจนว่าอะไรเป็นจริงและอะไรไม่จริงอันไหนเป็นยาอันไหนไม่ใช่ยาเพื่อไม่ให้คนอื่นเข้าใจผิดแล้วก็นำยาไปใช้ในวิธีไม่ถูกต้อง
หากจะนำยาหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆมาใช้ควรต้องได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม